สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะคะสำหรับวันนี้เราจะมาเล่นเกม Idle Arena Evolution Legends กัน เกมนี้เป็นเกม Idle เกมนึงนะคะ ที่ช่วงนี้เนี่ยกำลังอยู่ในช่วงทดลองเล่นก่อนเปิดตัวอยู่สำหรับใครที่ชอบเกมแนว Idle นะคะ สามารถไปโหลดเกมนี้นะ ผ่านทาง Play Store ของไทยมาเล่นดูกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวสำหรับวันนี้เราจะมาดูคร่าวๆนะว่าเกมนี้จะเป็นยังไงกันบ้าง ก่อนอื่นอันดับแรกเลยเรามา summon ตัวฮีโร่ของเรากันก่อนเลยนะคะ มา จากตอนต้นนี่จะมีฮีโร่มาให้ใช้กัน 2 ตัวด้วยกัน เข้าไปดูในด่านกันนะ โอ้โห ตีตายแล้วทองร่วงกราวแล้วนะคะ ชนะเรียบร้อยแล้วสำหรับในด่านแรกสุดของเรา ได้ฮีโร่เพิ่มมาอีก1ตัวนะคะ ตอนนี้เป็นจอมบลิงเกอร์ นี่เลย เขาก็จะเก็บทองหาของหาอะไรให้เราไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับตอนนี้เราจะต้องไปลุยด่านกันต่อแล้ว ในการติดตั้งนี่ก็กดเพิ่มลงไปในทีมได้เลยนะคะ สามารถจัดตำแหน่งทีมได้ แบบนี้ แล้วก็ไปลุยกัน อ๋อ สำหรับตัวเมื่อกี้ที่ได้มาใหม่เป็นตัวเวทนะคะ เราก็ให้เขามายืนอยู่ในแถวหลัง โอ้โห ทำไมมอนโหดจัง โอ้โห โดนคริติคอลที 97 อุ๊ย ตัวเวทแรง ชนะเรียบร้อย ของรางวัลที่ได้แต่ละด่านก็จะมีทอง มีเพชรนะคะ แล้วก็มีชิ้นส่วนอะไรไม่รู้เป็นหน้าเนี่ย เดี๋ยวถ้าจบ tutorial เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ว่าของแต่ละอย่างเนี่ยเอาไปทำอะไรกันได้บ้าง level up เป็นเลเวล2แล้วนะคะ ได้รับรางวัลเป็นเพชร10ด้วย ตอนนี้เรามาดูในฟังก์ชันฮีโร่กัน ฮีโร่ที่เราได้มาใหม่นะคะ เป็นจอมเวทเมื่อกี้นี้ เรามาอัพเลเวลให้เขาหน่อยดีกว่า นี่เลย อัพเลเวลจะใช้เจ้าตัวผลึกสีชมพูนี่นะคะ แล้วก็ทองส่วนหนึ่งนะในการอัพแต่ละเลเวล ซึ่งเลเวลเยอะๆขึ้นไปเนี่ย ก็จะใช้จำนวนเพชรกับจำนวนทองนี่เยอะขึ้นเยอะขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราจะอัพให้เต็มเลย ดูซิว่าอัพได้ระดับเท่าไหร่ อ๋อ ตอนนี้ของอัพเราหมดนะคะ เพราะว่าพอสักพักนึงเนี่ย เขาจะไม่ได้ใช้เจ้าตัวเพชรสีชมพูนี่แล้ว เขาจะเปลี่ยนมาเป็นนี่นะคะ เป็นขวดอะไรสักอย่างที่มีต้นไม้อยู่ข้างในนะคะ อันนี้จะเป็นโปรโมชั่น seed โอ้ ได้มาจากแคมเปญ Portal นะ หรือว่าตลาดก็มี การสำเร็จพวกภารกิจต่างๆ ก็จะได้รับรางวัลเป็นอันนี้เหมือนกันนะคะ สามารถไปกดซื้อในร้านค้าได้ แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราไปลุยด่านกันต่อดีกว่า มีแกลเลอรี่ให้ดูด้วยนะคะว่าเราปลดฟังก์ชันตัวอะไรไปแล้วบ้าง โอ้ พอเราปลดได้ตัวหนึ่งเนี่ย เขาจะมีแกลเลอรี่ reward ด้วยนะคะ จะได้รางวัล 50 เพชรมากดรับไปใช้ได้ เอาไว้ซื้อของต่างๆนะคะ เดี๋ยวเมื่อกี้เรามี 3 ตัวแล้วใช่ไหม ต้องมาไล่หา อ๋อ เขาจะมีนี่ด้วยนะ เป็นแต่ละธาตุของเขาด้วย เขาจะมีเป็นธาตุแล้วก็มีเป็นอาชีพด้วย เพราะฉะนั้นการจัดทีมนี่ก็มีส่วนสำคัญเลยนะคะ ที่ทำให้เราตะลุยด่านไปได้ ผ่านฝ่าด่านไปได้เรื่อยๆ นอกเหนือจากการอัพเลเวลตัวละครเนอะ ไป ลุยกันต่อ แถวหน้าเรายังไม่อัพละกัน <laughs> เดี๋ยวไปลุยก่อน เผื่อได้ตัวโหดๆกว่านี้ดูเขาค่อนข้างจะบอบบางยังไงก็ไม่รู้อ่ะ เราอาศัยตัวเวทเรากวาด ตอนนี้ยัง skill กวาดยังไม่มา แย่แล้ว แย่แล้ว จะตายแล้ว ไม่ได้ละ ตัวแทงก็มีส่วนสำคัญในทีมเหมือนกัน เดี๋ยวดูก่อนว่าไป summon ได้หรือยังนะคะ มีตัวแทงตัวใหม่มา เป็นตัวนี้เลยนะพี่เบิ้ม ฉะนั้นเราต้องไป up level ตัวนี้ เดี๋ยวดูซิว่า Paladin กับเจ้าตัว Vanguard นี่ตัวไหนจะเด็บหนากว่ากันนะคะ ตัวนี้ armor 56 Paladin น่ะ 68 อุ๊ย Paladin เจ๋งกว่า อัพ Paladin ก็ได้ <laughs> อัพไปเรื่อยๆเลย จนกว่าจะเพชรหมด แล้วก็นี่เลย มีกี่ตัวอัพไปให้หมดค่ะ นั่นแหละ เพราะว่าส่วนมากเกม Idle เขาก็จะแบบนี้เนอะ เน้นค่า CP ถ้าเราอัพไปหมดทุกตัวเนี่ย ก็ค่า CP เราก็จะเยอะขึ้น แต่ว่าตัวนี้มันเป็นสีฟ้า เราขอผ่านละกัน เรามาอัพแต่ตัวสีม่วง เฮ้ย มีเครื่องหมายตกกระจาย เครื่องหมายตกกระจายนี่เราทำอะไรได้ level up อ๋อ เราได้อันนี้มาหน่อยหนึ่งแล้ว โอเค เดี๋ยวไว้ก่อน แกลเลอรี่ได้รับรางวัลนะคะ เป็นเพชร ก็มากดรับสักนิดนึงก่อน ที่เราจะไปลุยกันต่อ ตอนนี้เราสามารถดูฟังก์ชันอื่นอะไรได้บ้างหรือยัง แวบไปดูหน่อยนึงนะคะ ฟังก์ชันที่ตอนนี้สามารถมาดูกันได้ก็มีฟังก์ชันเมลนะคะ อ๋อ ยัง unlock อยู่ ต้องฝ่าด่านไปเรื่อยๆก่อนอีกนิดนึง มี Equipment ต่างๆนะคะ แล้วก็มีชาร์ต แล้วก็มี Artifact โอเค ภารกิจเรายังไม่ลุล่วง อุ๊ย มีของรางวัล เมื่อกี้ฟาร์มไปได้ 4 นาทีนะคะ ได้รับ EXP มา 144 นะ ได้ทองมา 864 แล้วก็เพชร แล้วก็เจ้าตัวขวดต้นไม้ เอาไว้อัพค่าขุนพล อัพเลเวลขุนพลนั่นเอง ตอนนี้ฮีโร่เรามาอีกตัวนึงแล้วนะคะ ตัวนี้ไม่เจ๋งอ่ะ เดี๋ยวโดนแล้วจะตาย เอาถอยมา แล้วก็โจมตี attack กัน มาต่อสู้ <laughs> ตัวนี้อ่อน <laughs> เอามาแอบไว้ข้างหลัง อ๋อ มันเป็นตัวธนูนี่นะ แล้วเมื่อกี้เราเอาธนูไว้แถวหน้า ก็ถึงว่า ทำไมมันเหมือนจะตายยังไงก็ไม่รู้ สวยงาม กดตะลุยด่านไปได้เรื่อยๆนะคะ เพราะว่าถ้าตะลุยด่านไปแล้วเนี่ย เกม Idle เนอะ เวลาด่านเยอะขึ้นของรางวัลก็จะเยอะขึ้น ช่วงเวลาที่เขานี่เลยมาฟาร์มของให้เราเนี่ย มันจะได้คุ้มค่านิดนึง อ๋อ เร่ง speed ได้เหรอ เร่ง speed ได้นะคะ แต่ว่าเราต้องผ่านด่าน 3-1 ให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็มีอะไรตรงนี้ด้วย ออร่า อ๋อ มันจะเป็นพวกบวกพลัง attack กับเลือดเยอะขึ้นนะคะ ตอนนี้ฮีโร่เราสามารถติดตั้งอุปกรณ์ได้แล้ว ติดตั้งอุปกรณ์ก็ง่ายได้นะคะ แค่กด Equip All วุบ ทุกอย่าง ไอเทมที่เรามีก็จะกดติดตั้งให้เลยเรียบร้อย สวยงาม แน่นอน มาดูตัวอื่นด้วยว่ามีของอะไรอีกไหม โอ้ ไม่มี ยังไม่มีไอเทมอื่นนะคะ โอเค งั้นไปลุยกันต่อนี่เลยนะคะ ตะลุยด่านไปเรื่อยๆเลย แล้วก็เวลาฟาร์มของเนี่ยไม่ต้องกดออนไลน์ทิ้งไว้ก็ได้ พออัปเกรดอัพอะไรเสร็จเรียบร้อยนะคะ เกมนี้สามารถ PVP ร่วมกับเพื่อนๆได้ด้วยนะ มันจะเป็นเหมือนกับช่วงอีเวนต์อะไรอย่างนี้นะคะ โอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยพาลาดินเราตาย เอ้ย มันอ่อนน่ะ พาลาดินเด็บหนานะ อุ้ย ได้ฮีโร่ตัวใหม่มานะคะ เป็นลินช์ โอ้ เป็น นักดาบเหรอ ขอดูหน่อย โอ้ สีม่วงด้วยอ่ะ งั้นมาอัพเลเวลเขาก่อนเลยก็แล้วกัน จะได้เอาออกลุย ดูเหมือนเขาถือคาถาแบบนี้เหมือนไม่ใช่นักดาบเลยนะ แต่ว่าเมื่อกี้ทำไมสัญลักษณ์มันเป็นนักดาบ เป็นตัว Attack เหรอ ทำ damage ให้กับทีม อาจแต่ว่ารูปร่างแบบนี้มันจะเหมือนเป็นนักเวทมากกว่าเนาะ ตั้งอุปกรณ์ให้นิดนึง โอเค แต่ว่าเขาก็ใส่โล่อะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปลองสู้กันหน่อยนึงละกัน เขาไปอยู่แถวหน้าให้ เป็นตัวดาบ ไป ลองดู น่ะ เป็นตัวเวทจริงๆด้วย งั้นเดี๋ยวเราจะพาเขามาอยู่แถวหลัง น่ะ โดนทีเยอะสุดเลยนะเนี่ย โอ้ยช่วย damage ได้เยอะเลยค่ะ ตัวที่ได้มาใหม่ โห ด่านเริ่มโหด เริ่มแรง โอเค ชนะอย่างสวยงาม ตอนนี้เราถึงด่านไหนละ 1-8 นะ อีกแค่2ด่านเท่านั้น เราจะได้ Nature Stone Nature Stone จะทำให้พลังเราเยอะมากยิ่งขึ้น อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว นี่ ธนูยิงเข้าไป อุ๊ย ตายแล้ว เราลืมเอาคุณจอมเวทคนนี้ถอยลงมานะคะ โดนทีเกือบ200แน่ พี่เบิ้มเราโหด <laughs> เห็น ตัวเวทเราโดนตีแล้วทีนึงแล้วนี่ใจหาย เสียวจะตาย มาติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมอีกนิดหน่อยดีกว่า ตัวอื่นล่ะ พี่คนนี้โดนหนักบ่อยมากๆนะคะ ติดโล่ติดชุดเกราะให้เขานิดนึง อันนี้ติดเรียบร้อยแล้ว ไป เอ้ย ไม่ใช่อันนี้สิ เรากดผิด โอเค พร้อมลุย ข้าพเจ้าลืมถอยอีกแล้ว ไม่เป็นไร ตาหน้า เพราะตาหน้าเป็นบอสนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องพาเขาถอยลงมานิดนึง เพราะว่าโดนหนักมากจริง พอใส่ชุดเกราะกับโล่แล้วก็โดนเบาลงมานิดนึงประมาณ10ได้เนอะ โอ้โหย โดนหอกทางฝั่งนู้นมาที300ตอนนี้เรามาถึง นี่แล้ว ถึงบอสแล้วนะคะ อัพเลเวลเขานิดนึงดีไหมโอเคแค่นี้ก่อนละกัน นี่ 1-10 นะคะ จะเป็นด่านบอสที่จะทำให้เราได้ของรางวัลด้วยเดี๋ยวพาเขาถอยมานิดนึง พี่เขาโดนแรงมากอะ มา เจอกับบอสตัวใหญ่นะคะ เบคเลม เป็นตัวต้นไม้ตัวใหญ่มากๆ โอ้โห ขนาดตัวเด็บหนาเรานะ ยังโดนทีไป200กว่า โอ้ย จะตายแล้วค่ะ โอ้ย ช่วยกันยิงเลย จะรอดไหม จะรอดไหม ขนาดทหารข้างหน้านี่ยังไม่ โอ้ หมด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  <laughs> แถวหน้าเราหมดแล้ว เอ้ย เหลืออยู่2หน่วย สวย <laughs> ไม่รอด จะต้องมา นี่กันก่อนนะ เก็บของ แล้วก็มาอัพพลังฮีโร่กันก่อน ตอนนี้เราจะต้องเพิ่มเลเวลด้วยนี่แล้ว ไอ้เจ้าขวดต้นไม้แล้วนะคะ เพราะว่าไม่อย่างนั้น อ๋อ เจ้าขวดต้นไม้เนี่ยมันใช้แค่ทีเดียวเท่านั้นนะในช่วงของที่จะถัดไปของระดับเลเวลนะ แล้วหลังจากนั้นนะก็จะใช้เพชรสีชมพูต่อ โอ้โห เราอัพไป15ได้ถึงเท่าไหร่ 19 20 โอเค เอาเลเวล 20 ก่อนก็แล้วกัน แล้วก็มาพาลาดิน พาลาดินอัพนิดนึง เอาได้ skill ใหม่ด้วย ต้องมาอัพให้ถึงเลเวล 20พี่เบิ้มด้วย อัพให้หมดเลย เพราะว่าช่วงปลดล็อกระดับเลเวล 10 ไป 11 นี่นะคะ จะใช้เจ้าขวดต้นไม้เนี่ยแค่ 10 เท่านั้นเอง โอเค อีกตัวหนึ่ง มา 20 ครบ เรียบร้อย แล้วเราก็จะไปลุยกันอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้รอดนะอุ๊ย ตัวนี้ยิงเวทแล้วมันชิ่งด้วยล่ะ แต่ละตัว skill ก็จะมีลักษณะแตกต่างกันนะคะ มีธาตุมีอะไรด้วย สามารถเข้าไปดูเลยอุ๊ย พอ up level เนี่ย มันเก่งขึ้นเยอะเลย นี่ ยังไม่นอนสักตัว อยากรู้จังว่าบอสเขาเลเวลเท่าไหร่ ไม่มีบอก แต่ว่าเรารอดแล้ว สบายแล้ว <laughs> นี่ มีตัวเลเวล1ตัวเดียวนะคะ ที่ไม่รอด โอเค ชนะอย่างใสๆ สวยงาม ได้รับของรางวัลเป็นอันนี้แล้ว Nature Stone อันนี้เอาไปทำอะไรเอ่ย อ้าว มีฟังก์ชันใหม่เปิดนะคะ เป็น Summon Altar กด Repair ตัวเทวรูปตัวนี้นะคะ แล้วก็จะสามารถเหมือนกับปลดล็อก เรื่องราวเหรอ อ๋อ ตอนนี้เราก็จะสามารถ Summon Hero ออกมาได้แล้วนะคะ มี Summon ฟรีด้วย มาดูกันว่าจะได้ตัวอะไร ได้อะไรเอ่ย ก็ต้องมาเปิดอย่างนี้ด้วย กดอีกทีนึง โอ้ โฟเพชนะคะ อะไรนะ โปรเฟต เป็นตัวอะไรอ่ะ มาดูที่ฮีโร่กันสักหน่อย โอ้โห เป็นตัวสีทองด้วยนะคะ โอ้ ได้ของดีอย่างไม่น่าเชื่อ ฮ่า ได้ของดีอย่างไม่น่าเชื่อ ได้ฮีโร่ที่เป็นสีทองอ่ะ วันนี้วันดี up level ให้เขาไปเลย โอ้ ตังค์ไม่พอ ตอนนี้ได้แค่ 17 นะคะ แล้วก็สามารถกด summon ได้อีกไหม มาดูดีกว่าว่า summon แต่ละครั้งเนี่ยเราจะใช้อะไรบ้างนะคะ summon 1 ครั้งเนี่ยใช้เพชร 250 แต่ถ้านี่เลย summon 10 ครั้งนะคะ ใช้เพชร 2,250 นะคะ ราคาก็จะถูกลงมา 10% แล้วก็ส่วนนี้เลย มันจะมีฟังก์ชันอันนี้ด้วย summon แบบที่ใช้พลังหัวใจที่ส่งของขวัญกับเพื่อนอะไรอย่างนี้นะ ก็ summon ทีใช้พลัง 10 หัวใจนะคะ summon 10 ครั้งก็100เนี่ย อันนี้ไม่ลดราคาอะไรเลย โอเค แล้วก็มีเก็บนี้ด้วย คิดว่านะว่าถ้า summon ไปหลาย ๆ ครั้งเนี่ย เขาจะได้นี่ ได้รับเหมือนกับสะสมพลังงานไปเรื่อย ๆ นะคะ แล้วสะสม point ไปเรื่อย ๆ เนี่ย แล้วก็จะได้เป็นของรางวัลพิเศษนะ อ่ะ ตอนนี้ก็เป็นในส่วนของ chapter 2 นะคะ เป็นเรื่องราวของตอนที่ 2 ละ นี่เลย สามารถมากด Clear Reward ได้ก่อนนะคะ ที่จะเข้าเรื่องราว แล้วก็มีการต่อสู้ โอ้ ตัวใหม่เรามาแล้วนะคะ ตัวใหม่เราเป็นตัวเวทอะ ถอยพี่เขานิดนึงละกัน โอเค มาลองดู ว่าตัวใหม่ของเราจะโหดไหมคะ การ์ดสีทองเลยอะ โอ้โจมตีเดี่ยวอยู่เหรอ แต่ว่ายิงก็แรงอยู่นะเนี่ย โอ้ โอ้ โหดโหดยิงหมูที่300กว่าเกือบ400นะ ตัวใหม่ เอ้ย ไม่ธรรมดา เจ๋งเจ๋งเจ๋ง ตอนนี้สามารถดูพวกของรางวัลต่างๆได้แล้วนะคะ มีปลดฟังก์ชันมา อันนี้เป็นเติมครั้งแรกนะ 0.99 เหรียญ แล้วก็มี Gift Pack นะคะ เป็น Super Month Card ด้วย มีรายเดือนนะคะ แล้วก็มี Daily Pack Daily Pack เราสามารถมารับฟรีได้ 1 ครั้งนะคะ ต่อวันได้เพชร 30 โอเค แล้วก็มี Weekly Pack มารับได้ 1 แพ็คเช่นเดียวกัน แล้วก็ Monthly Pack ก็จะเป็นแพ็คละ 30 เพชรนะคะ แล้วก็ได้การ์ด Epic Shard มา 1 อัน เอ้ย ไม่ใช่ 1 4 10 เลยล่ะ ถ้าสะสมครบ 50 shard นะคะ ชิ้นส่วนเนี่ย ก็จะสามารถเรียก Epic Hero ได้ 1 ตัว ก็เป็น Epic Hero การ์ดตัวสีเหลืองเหมือนที่เราได้มาจากการสุ่มเมื่อกี้เนี่ย อย่างโชคดีเลย ไม่รู้ว่ามันเป็นเหมือนกับฟิกครั้งแรกแล้วเขาจะได้ตัวนั้นมาเลยหรือเปล่านะ แล้วก็อันนี้เป็น Daily Reward นะคะ Sign In โอ้ 7 วันได้มังกรด้วยล่ะ โอเมกอน โห อย่างเท่อะ โหย ส่วนอื่นๆก็จะเป็นพวกผลึกนะคะ Summon Stone อะไรพวกนี้ แล้วก็มีหีบของรางวัล ของที่จะใช้อัพฮีโร่ต่างๆ แล้วก็มีเป็นนี่เลย เป็นรางวัลนะคะ ว่าผ่านด่านถึงด่านไหน หรือว่าอัพฮีโร่ไปถึงขนาดเท่าไหร่แล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็จะได้รับรางวัลในส่วนต่างๆเพิ่มเติมนะ เพชรได้เรื่อยๆเลย อย่างเยอะเลยได้ทีเป็นร้อยเลยนะคะ แล้วก็มีของรางวัลจากนี่ด้วย เป็นของรางวัลที่เข้ามาเล่นนะคะ ได้ 300 เพชร ต่อมามี quest ให้ทำด้วยนะ นี่ไง พอผ่านด่านครบเรียบร้อยกดรับรางวัลเป็นเพชรอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แล้วก็พวกของนี่โห อีกเพียบอะ นี่เลยถัดๆไปเรื่อยๆเลยนะคะ อันนี้มีช่องเก็บของก็จะมีช่องเยอะพอสมควรเลย โอเคค่ะสำหรับเกมนี้คร่าวๆ ถ้าเกิดใครกำลังหาเกมเล่นอยู่นะคะ ดาวน์โหลดเกมนี้มาตอนนี้อยู่ในช่วงทดลองเขายังไม่ได้เปิดจริงนะ อาจจะมาทดลองระบบหรือว่ามาลองเกี่ยวกับการเล่นต่างๆนะคะ เผื่อเขาเปิดจริงเนี่ยเราจะได้รู้เรื่องอะไรก่อนนี้นะ ถ้าเกิดมีบั๊กมีอะไรก็จ้างทำทีมงานไปนะคะ เขาจะได้มาแก้ไขเราจะได้เล่นกันสะดวกง่ายๆขึ้นนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้รบกวนช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ channel เราไว้ด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปนะ แล้วเจอกันใหม่จ้า บ๊ายบาย